ครูกายแก้ว ตำนานกระหายเลือด เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้ว ในดินแดนทุรกันดารที่เต็มไปด้วยวิชาอาคมไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆมากมายของเขมรอันเกรียงไกร ในช่วงเวลานั้น ได้มีจอมขมังเวทผู้หนึ่งศึกษาร่ำเรียนศาสตร์ต่างๆซึ่งเป็นศาสตร์ลี้ลับ และวิชาอาคมหลากหลายแขนงจนแตกฉานบรรลุวิชากลายเป็นผู้เรืองอาคมไสยเวทสูงสุดในเขมรเท่าที่เคยมีมา ซึ่งการร่ำเรียนวิชาอาคมชั้นสูงถึงขั้นนี้นั้น มันก็มีผลข้างเคียงเช่นกันซึ่งผลข้างเคียงนี้ มันก็ค่อนข้างจะร้ายแรงเพราะร่างกายเนื้อของมนุษย์ธรรมดานั้น มันไม่สามารถที่จะรองรับอาคมชั้นสูงเหล่านี้เอาไว้ได้การแบกรับวิชาอาคมเหล่านี้เอาไว้นั้น จึงถือว่าเป็นภาระต่อกายเนื้อของมนุษย์เป็นอย่างมาก ผู้เรืองอาคมผู้นั้นจึงได้ฝืนสังขารและแบกรับอาคมเข้มขลังนี้เอาไว้จนร่างกายนั้น ค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเกินขอบเขตจินตนาการของความเป็นมนุษย์ ร่างกายของผู้เรืองอาคมค่อยๆกลับกลายเป็นอสุรกายทีละเล็กทีละน้อย เขี้ยวที่แหลมคมและกรงเล็บค่อยๆงอกออกมาจากร่างกายนี้ ซ้ำยังมีปีกงอกออกมาจากที่กลางหลังถึงสองปีก ผู้เรืองอาคมผู้นี้มักจะใช้ปีกที่งอกออกมา โบยบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และก็บินโฉบไปมาจนทั่วบริเวณ ชาวบ้านที่ได้พบเจอ ต่างก็โห่ร้องสรรเสริญด้วยความปิติยินดี กับสิ่งที่ได้พบเห็นและได้กราบไหว้บูชา ประดุจพวกเขานั้น ได้พบเจอกับเทพเทวาแห่งสวรรค์องค์ใหม่ ชาวบ้านที่ได้เคารพศรัทธาก็ได้ตั้งชื่อให้กับเทพองค์นี้ ซึ่งเป็นบรมครูผู้นี้ว่าครูกายแก้ว ซึ่งก็เชื่อว่าบรมครูผู้นี้ คือเทพกึ่งอสูร ผู้ที่จะคอยปกปักรักษา และโบยบินไปจนทั่วท้องฟ้าเพื่อสอดส่องและดูแลชาวบ้านให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นเรื่อยมา แม้กระนั้น ผู้เรืองวิชาอาคมผู้นี้หรือครูกายแก้วนั้นก็ไม่สามารถทนทานและอยู่ฝืนสังขารนี้ได้ เมื่อเวลานั้นมาถึง ครูกายแก้ว ก็ได้สิ้นอายุขัยลงไป เหลือไว้แต่เพียงดวงจิตวิญญาณและวิชาที่ไม่ได้ดับสูญไปตามกายเนื้อของท่าน ดวงวิญญาณของมหาองค์เทพองค์นี้ เพียงแต่เฝ้ารอ ให้มีผู้ที่เหมาะสมนั้น มาพบเจอ และรับการสืบทอดของดวงวิญญาณ และวิชาอาคมนี้ไปเท่านั้นเอง เวลาได้ล่วงเลยผ่านมานานแสนนานจนแทบจะจำไม่ได้ ในครั้งหนึ่งได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้ออกเดินทางจากดินแดนไทยแลนด์ ย่ำเท้าย่างเข้าสู่ประเทศเขมรและได้เดินทางตัดผ่านป่าไปยังพื้นที่ของปราสาทนครวัดนครธม พระธุดงค์รูปนี้นั้นได้ไปปฏิบัติธรรมและฝึกจิตสมาธิอยู่ที่นั่น เรื่อยมา จนในวันหนึ่งท่านนั้นก็ได้ไปค้นพบรูปภาพของครูกายแก้ว และวิชาอาคมสูงสุดแบบซุปเปอร์เข้มขลังจากผนังกำแพงวัดของนครวัดนครธม พระธุดงค์รูปนั้น จึงได้ฝึกฝนและร่ำเรียนวิชาอาคมเหล่านั้นที่ได้พบเจอโดยบังเอิญนี้เพราะถือว่ามีวาสนาต่อกัน พระธุดงค์ร่ำเรียนวิชานั่นอย่างยากลำบาก และได้ใช้เวลาเนิ่นนานจนได้แตกฉานวิชาทั้งหมดที่ได้ค้นพบ และก็ได้กลายเป็นผู้เรืองวิชาอาคมสูงสุดในโลกล่านภาลัยคนต่อไป หลังจากที่ได้สุดยอดวิชาอาคมที่สูงที่สุดในโลกมาไว้ในครอบครองแล้ว พระธุดงค์รูปนี้นั้น ก็ได้ออกเดินทางกลับมายังประเทศไทยแลนด์ โดยได้เดินทางกลับมาและได้ไปพำนักพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดลำปางซึ่งก็เป็นจังหวัดที่หนาวมากเพราะว่าลำปางหนาวมาก แน่นอนว่าพระธุดงค์รูปนี้นั้น ได้นำครูกายแก้วองค์จำลององค์เล็กติดไม้ติดมือกลับมาจากเขมรด้วย หลังจากที่ท่านได้เก็บรักษาองค์ครูกายแก้วนี้ไว้พร้อมกับอภิมหาสุดยอดแห่งวิชาอาคมเข้มขลังซึ่งก็เป็นเวลาพักใหญ่พระธุดงค์ก็ได้มอบเทวรูปครูกายแก้วนี้ในขนาดพกพาให้กับศิษย์เอกของท่านที่มีชื่อเรียกว่า พ่อวิน ให้พ่อวินนั้นเก็บรักษาองค์ครูกายแก้วนี้เอาไว้ หลังจากที่พ่อวินเก็บรักษาครูกายแก้วเอาไว้เป็นเวลาพักใหญ่ พ่อวินนั้นก็ได้ส่งต่อเทวรูปครูกายแก้วฉบับพกพาขนาดเล็กนี้ให้กับผู้เรืองเวทที่ได้รู้จักกันซึ่งคนผู้นั้นก็คืออาจารย์สุชาติผู้ที่มีชื่อเสียง ด้านไสยศาสตร์เป็นอย่างมาก หลังจากที่อาจารย์สุชาติได้รับเทวรูปครูกายแก้วมาเก็บไว้ในครอบครอง ในค่ำคืนคืนหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขึ้นในคืนนั้น อาจารย์สุชาติได้นิมิตฝันถึงครูกายแก้ว และได้พบร่างจริงจังมาปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาแบบจะจะคาตา อาจารย์สุชาติจึงได้ลองวาดรูปครูกายแก้วออกมาจากนิมิตฝันที่ได้พบเจอในคืนนั้น และก็ได้เริ่มหล่อรูปจำลองของท่านในแบบตามที่วาดจากนิมิตฝันนั้นขึ้นมาเรื่อยๆ โดยได้หล่อแบบจำลองทีละแบบทีละแบบ รูปหล่อรูปแรกของครูกายแก้วนั้น จะเป็นรูปหล่อในท่ายืน ซึ่งก็แตกต่างจากที่ได้พบเจอในปัจจุบันนี้ ที่มีรูปร่างครึ่งคนแก่ที่ผอมแห้งมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม และก็มีปีกที่กางหลังคล้ายกับนก ซ้ำยังนั่งในท่าขัดสมาธิอีกด้วย ในความเชื่อของผู้ที่ได้เคารพบูชาครูกายแก้วนี้นั้น พวกเขาต่างก็เชื่อกันว่า หากเคารพบูชาและเทิดทูนครูกายแก้ว ก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีทรัพย์สินเพิ่มพูน เงินทองหลั่งไหลเทมาไม่หยุด ไม่ต่างจากเขื่อนกั้นแม่น้ำฮวงโหแตกในประเทศจีนแดง แบบไม่ขาดสาย ชีวิตดีงามพระรามแปด ยิ่งกว่าอีลอนมัสก์หรือมาร์คซักเกอร์เบิร์ก เรียกได้ว่า รวยลูกเดียว รวยอภิมหาโคตรจะรวย แบบไม่ต้องลืมหูลืมตา เมื่อได้มาบูชาสิ่งนี้ หรือคู่ไก่แก้ว นั่นเอง ยังมีกลุ่มสาวกที่เคารพบูชาครูกายแก้วอยู่จำนวนหนึ่งที่มีความเชื่อและนับถือครูกายแก้วแบบสุดโต่ง แบบจัดหนักจัดเต็มคาราเบล สุดริมทิ่มประตูบ้าน โดยมีความเชื่อแปลกๆว่าหากจะบูชาคู่กายแก้วให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็จะต้องบูชาครูกายแก้วในแบบสายดำหรือไสยเวทที่มีสายดำ โดยพิธีกรรมที่นอกรีต โดยมีบางคนคิดว่าหากจะสังเวยก็ให้สังเวยเลือดของตนในขณะที่ขอพรจากครูกายแก้ว หรือบูชาด้วยเลือดของตนเอง มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและร่ำรวยถึงขีดสุด จึงทำให้มีสาวกไม่น้อย เลือกวิธีบูชาโดยการกรีดเลือดของตน โดยจะกรีดเลือดระหว่างที่สวดภาวนาและบูชา แต่ก็มีความเชื่อที่โหดเหี้ยมและสุดโต่งยิ่งกว่านั้นอีก คือความเชื่อที่ว่ากันว่า การเคารพสักการะคู่กายแก้วนั้น ต้องสังเวยด้วยชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่ หมาแมว รวมไปถึงการสังเวยชีวิตของผู้คนด้วย แต่แน่นอนว่าความเชื่อดังกล่าวนี้ มันก็ยังคงไม่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจน เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าลือในวงสนทนาตามโลกโซเชียลเพียงเท่านั้น มีหลายๆความคิดเห็นที่บอกว่า ครูกายแก้วนั้นคืออมนุษย์หรืออสุรกายจากนรก ซึ่งดำรงชีพด้วยการกินเลือดกินเนื้อของมนุษย์ เป็นวิญญาณร้ายคนครึ่งนก แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้นั้นใครจะเชื่อแบบไหนก็สุดแล้วแต่ คนที่เชื่อเรื่องเหล่านี้ และเชื่อไม่เหมือนกับเรา แน่นอนว่าผมเองนั้นก็ไม่เชื่อและไม่เคารพศรัทธาครูกายแก้วนี้เช่นกัน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ